โอเคนะครับผมอ่ะ วันนี้เราก็มาถึงที่โลตัส รังสิตกันเรียบร้อยนะครับ ลูกค้านัดไว้บ่ายโมงตอนนี้ยังลูกค้ายังไม่มาอาจจะขับรถยกส่งไปละ ผมมามาดูก่อน เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่โชว์รูมเนี่ยมันมืดอาจจะยังไม่ชัด เอาวันนี้มาดูใกล้ๆก่อนนะครับ ด้านหน้าก่อนนั่งลงจะดู อันนี้คือกันชนของอะไร นะครับผม ของอะไรนะ ฮิโน่เหรอ ขับสี่เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับผม เหล็กทั้งแท่งทั้งดุ้นเลย โอ้โหแข็งมาก ติดตัวอ่าเป็น แอล อี ดี mini spotlight ครับผมสว่างมากยิงแสบตาผมได้ลองมาแล้วนะครับ แล้วเราติดเพิ่มเติมมาเรื่องของตัวกรอบไฟหน้ามาด้วยนะครับผมอ่าติดสติกเกอร์ตัวนี้ Dark Edition นะครับ ก็จะมีด้านหน้าเดี๋ยวจะมีด้านข้างด้วยนะครับ ติดซุ้มล้อมาให้ คันนี้พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกคือ ตัวล้อขอบเนี่ยเป็นขอบ สิบแปด เลยนะครับ เป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ลูกค้าเลือกลายเองด้วยนะครับ โคตรดุและโหดมากนะครับ อ่ะ พลาดไม่ได้อีกอย่างก็คือออฟโรดมันต้องมีคือบันไดข้าง แข็งมากลูกค้า เออจริงสวยเลยอ่ะพอติดตัวมามาดูดูมากเลยครับ ออฟโรด ของฟิโน่เหมือนกันนะครับอ่าดูให้ดูลายสติกเกอร์เป็น Dark Edition สไตล์นี้เลยนะครับดำแดงออกเทาหน่อยสวยสวยสวยดูนะครับมีการตัดนี่อ่านี่เรามีติดตัวนี้มาให้ด้วย เขาเรียกว่าราวหลังคาแต่ว่าต้องบอกลูกค้าก่อนนะราวหลังคาเนี้ยมันถ้าเน้นของการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้การใช้งานจริงเท่าไหร่เน้นเพื่อความสวยงามเป็นหลักนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อน อ่าไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ roll bar roll bar ตัวนี้ก็คือเต็มกระบะเลยทีเดียวนะครับ roll bar ออฟโรดหนักมากผมลองขับมาแล้วพอติด roll bar ติดตัวกันชนหน้าโอ้โหหนักหนักหนักเอาและอีกตัวหนึ่งมาดูลูกค้า นั่นคือกันชนท้ายครับผม ออฟโรดเหมือนกัน มีไฟ แอล อี ดี สองฝั่งเลยนะครับ แบบสว่างสว่างมากลองถอยดูแล้วเปิดดูแล้ว ยอดอ่ะ อ่ะแล้วเราติดโลโก้ด้วยโลโก้นิสสัน นะครับตัวเนี้ยโลโก้นิสสันเราติดหน้าหลังให้เลยนะสวยมากเปลี่ยนใหม่ปกติมันเป็นสีเงินไง ครับสวยเลย อ่า อันนี้ก็จะปิดติดเป็นเพจของของเพื่อนผมนะอ่าฝากตามได้ฝากตามได้นะครับผม ไฟท้ายเรายังไม่พลาดนะไฟท้ายก็ครอบติดเพื่อความสวยงามด้วยนะครับติดขึ้นมาก็ดูมันก็เข้ากันแหละ match กันเลยทีเดียวอ่ะนะครับผมแคมเปญนี้บอกได้เลยว่า
กล้องกล้องถอยข้างล่าง
มีกล้องอ่าโอเคลองดูลูกค้านี่อันนี้แถม
ติดติดแถมให้
กล้องถอยหลังบันทึกนะหน้าหลังเลยนะ
ไม่ได้บันทึก
ไม่บันทึกเอาถอยอย่างเดียว
เวลาถอยหลังก็จะเป็นขึ้นเต็มจอ
ถอยหลังอย่างเดียว อ่าโอเคตัวนี้ต่อเข้าจอจอข้างในภายในรถนะเป็นกล้องถอยเพราะปกติอะรุ่นนี้มันไม่มีกล้องไงไม่มีกล้องถอยแต่ว่าเราติดให้แต่ว่าคือเขามีเดินระบบมาให้เรียบร้อยเราก็มีจอไว้ให้เราก็แค่ติดกล้องเดินระบบจบเลยง่ายมาก สวยสวยมากเลยเป็นไงฮะลูกค้าง่ายๆครับแคมเปญก็ จริงๆตามแคมเปญเราก็เลยนะครับถ้าไม่ใช่ลูกค้าที่แบบว่าไม่ใช่สไตล์เนี้ยก็เราก็เก็บที่หมื่นเก้าแหละแต่ว่าอันเนี้ยเป็นออฟโรดเพราะนั้นลูกค้าก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับเรื่องของตัวกันชนหน้ากันชนท้ายแล้วก็ตัว roll bar นะครับก็จะมีเรื่องของไฟ แอล อี ดี ที่เป็นแบบ ออฟโรดด้วยด้านหน้าด้านท้ายนะครับผมล้ออ้อที่สำคัญคือขอบสิบแปดตัวนี้มันเป็นสเปคพิเศษด้วยนะครับอาจจะต้องเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับมาคุยกันดูอีกทีนึงนะครับรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่า ไลน์ แอด Facebook เบอร์โทรเบอร์โทรจะลงแต่ละอันนี้ถ้าเป็นของผมเนี่ยก็จะมีเดี๋ยวผมลงเพิ่มเติมให้นะครับใน YouTube ส่วนของคลิปเนี่ยก็จะอยู่ในเพจอยู่แล้วนะครับผมลูกค้าติดตามอยู่ก็ เข้ามาได้ inbox มาได้เลยโทรตรงได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอลูกค้ากันวันนี้ ร้อนเดี๋ยวเอกไปก่อนเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวเจอกันดีๆครับผมบายครับผม อ่าและแล้วก็มาถึงเขาเรียกว่าเวลาที่ลูกค้ารับรถเรียบร้อยนั่นเองนะครับเราอยู่ที่โรงงานที่ไหนนะ
เอ่อแถวตลาดไทย
แถวตลาดไทยนะครับผมเป็นโรงงาน
อ่าเป็นโรงงานบินโตน
โตโดยเฉพาะนะครับวันนี้เรามาส่งมอบรถนาวาร่าจีแคปแต่งแบบว่า สไตล์ออฟโรดนะครับ แล้วเราได้พูดคุยกับเจ้าของรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าสาเหตุที่ทำไมต้องแต่งเป็นแนวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราคงเชิญมาสัมภาษณ์เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ private เนาะอ่าเป็นคลิป private ปกติเราจะรีวิวรถกันไงแต่วันนี้เรามาจะเป็นสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยในการรับรถตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตพี่วิทย์ครับผมขอเชิญพี่วิทย์นิดนึงครับผมอ่าเชิญพี่วิทย์เราวันนี้เราเป็นเทปพิเศษ เราจะเชิญลูกค้ามาสัมภาษณ์นะสวัสดีครับพี่วิทย์
ดีครับ
เมื่อคืนตอนขับรถมาได้ถามว่าพี่วิทย์ครับ เอ้ยพี่วิทย์ไม่ได้ไปขับแบบออฟโรดลุยๆไม่ได้ขับสี่แต่ทำไมแต่งเป็นออฟโรดครับพี่
มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
อ่า
แขกผู้มีเกียรติครับ ถ้าท่านใดสนอกสนใจนะครับ ของเรานะครับ แนะนำเลยนะนิสสันบางบัวทองครับผม
อ่า